ก็ขอบใจแกงแกง
มา
เออ แกงแกงแกงไก่แกงไก่
ไอ้ เอามาเอามากำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามานะกำหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งเอามา กำกำโอ้ครับ
ลอง test ดิพี่
ชิมครับผม ยอมรับว่าไม่ได้ชิมเลยนะ แต่ก็ใช้
ร้านเนื้อไก่
อ่า
ส้มทางเราไปไหมเนาะเป็นส้มทางเนาะ
อ่า
สดเนาะ
น้ำซุปอีกฮะ นี่ครับลองไว้ใกล้ๆกันจะได้เห็นไว้ตรงนี้มุมนี้จะเห็น ชิมครับอาหารแบบนี้นะจะต้อง กินร้อนๆครับแล้วก็คลุกข้าว ช้อนตักเลยก็ได้ ไม่ต้องใช้นะครับท่าทาง คลุกข้าวครับถ้าหมูเขาไม่เลี่ยนนะจะอร่อย หมูเลี่ยน
มันเกินเหรอพี่
อืมมันเกินนั่นคือแค่หมูหมูมันเหม็นหืนแล้ว
เหรอ
อืมพลาดแล้วครับ หมูหืนมันไหน
อร่อย
หมูหืน แต่ก็อร่อยอยู่ เพราะพริกเพิ่มมาอร่อยไง
ใช่ ลองไก่ดิพี่
พริกเผ็ดจริงป่ะพริกมึงนี่เผ็ดนะ
อืม
พริกเผ็ด
อร่อย
เออขอบใจขอบคุณครับเยี่ยมนะ ให้การคุณหลักก็ สุดร้อน อืม ถ้าบอกมันแนวแกงฮังเลนะ น้ำน้ำ
ในก็แข็งอ่ะ
ใช่มะ
มายันมายันดี
มีอันดี
อืม
พริกมะขามเหรอ
เออ
อืมกินได้
ขอไว้หน่อยนะ
อืมอืมกินได้
อืม ขอขอน้ำน้ำให้สองขวดเนาะ
ตัวเดียวก่อนนะพี่
น้ำขวดหนึ่งน้ำเย่เย่น้ำอ่าน้ำ
น้ำเนงอ่ะ
water
วัดเถอะน้ำน้ำ
water
น้ำขวดน้ำดื่ม
น้ำผด
อ่า
น้ำขวด
น้ำเนงคมจ้ะ
น้ำ น้ำเป็นขวดขวดไม่มีเหรอ เจอคนที่พูดไทยได้ต้องอุดหนุนกันนะครับ ใส่อะไรบ้างอ่ะ ส้มปล่อยเหรอ
ลองชิมไหมพี่อร่อยไหม
ชิมดิ
น้ำเนียงคมเยอะเนี่ย นี่唔制唔制唔制
อืมอืม เดี๋ยวโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เออกว่าหาหังกุ้ยละ
อืมอืม
เออ
เอาผมช้อนลงเลยนะพี่นะ
เอาเลยผมไม่กินแล้ว
อืมเปรี้ยวๆเนอะ
อืมคุณกินไหมผมไม่กินนะ ให้เลย ผมผมไม่ชอบเปรี้ยวๆ
อร่อยอะพี่
แต่ว่าพี่มะขามเนี่ยกินแล้วท้องเสียหน่อยนะแต่อร่อย
ท้องเสียหน่อยนาน
รู้สึกสบายดีเดี๋ยวไปกินกาแฟ รอ อะไรอ่ะข้าว
ข้าว
เข้าเข้า
พอพอแล้วเยอะแล้ว
เนี่ยเอา พ่อหลูเอาไว้เมียนี่น่ะ
อ่าเขาไว้ตรงนั้นก็ได้เออขอบคุณครับ
นะ
ขอบคุณ อือหือ
ไหนพี่
สุดยอดอร่อยเลย
แซ่บจริงเปล่า
น้ำพริกมะขาม อร่อยมาก ทำมาอีก
นี่ไงพี่ทั้งกระแอบเลยเนี่ย
อืม เป็นน้ำพริกมะขามที่อร่อยที่สุดในโลกเลยผมเคยกินมา พริกมะขามอร่อยจริงครับ มันถูกปากผมมาก มันเป็นอะไรที่ผมรอคอยมาตลอดทั้งชีวิตเลยพี่แบบนี้ อร่อยจริง ชอบป่ะไม่ชอบ
เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอ
เออบ้านผมชอบกินอย่างเงี้ย ผมยอมท้องเสียก็ได้อร่อยอืมอร่อยมากเลย อร่อย
อ๋อหวานเลยหวาน
หวาน
อันนี้มะเขือส้ม
มะเขือส้มกินกับอะไร
อืม
แจ่ววะ
มะเขือส้ม
อ๋อแจ่วมะเขือส้มอืมเดี๋ยวลองชิมดู
อืมมะเขือส้ม อืมกินด้วย
อืม หวานคืออร่อยนะ
กินด้วยกินด้วย
อืมอืม อร่อยอร่อย ถูกแล้วสบายแล้ว วันนี้ก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับหลังจากที่ กินข้าวอิ่มรถไฟออกประมาณแปดเก้าครึ่งผมไปถึงสถานีเก้าโมงจะเดินทางไปที่กิดูวิน ผ่านเหวกกเต็กด้วยครับ อืมพริกมะขามสุดยอด เนี่ยพริกเนี่ยคล้ายๆกับของกะเหรี่ยงทำ
ลองชิมดิพี่อร่อยปะ อืมแต่ผมชอบพี่ผัดนะพี่พี่เป็นคนมีเสน่ห์ในการผัดทำอาหารนะ
เนี่ย
ง่ายๆแต่อร่อยนะ
ไม่อร่อย แล้วนี่อร่อยปะ พริกมะขามอร่อยกว่าเยอะ หมูเนี่ยต้อง ถ้าหมูไม่ใหม่นะมาต้มนะ ต้มเสร็จแล้วไปผัดนะ
อยู่ค้างคืนแล้ว
อืม ผัดให้หมูดิ้นๆหน่อย แฮมๆดิ้นๆแล้วใส่พริกใส่อะไรอืมสุดยอด วันนี้ก็อร่อยทำพริกมะขามด้วยครับ
ลองน้ำพริกนี่อร่อยไหมพี่
ไม่อร่อย
ฮะ
ไม่ถูกปาก ผมว่ามันเย็นด้วยครับพ่อ รสมันไม่จัดอ่ะ ผมว่าเนี่ย work สุดแล้ว คนที่อยู่รัฐฉานเนี่ยนะ มากหรือน้อยก็ต้องพูดได้บ้างนะ ภาษาไทยเนี่ย คือเล่าให้ฟังก่อนที่เนี่ยมีคนหลักๆก็คือคนไทยใหญ่ อันดับหนึ่งนะผมว่า แล้วก็มีปะหล่อง แล้วก็มีพม่า ส่วนศาสนาก็มีทั้งอิสลามแล้วก็พุทธนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่พ่อปะหล่องแม่ฉานพ่อฉานแม่ปะหล่อง หรือว่าลูกปะหล่องทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ ปนไปปนมาคำสองคำต้องพูดได้ครับสวัสดีทักทายนับตัวเลขอันนี้หวานอร่อยมากเยี่ยมเลยอร่อย
อืมอืม หวานจ้านั่นน่ะ
ทำเองเหรอแม่ทำเองเลยเหรอ
เออเออ อืม
เออ
เอาเอาซักอีเด้อ
อืมโอ้เยี่ยมนะ
ใส่ข้าวยัง
พอแล้วครับพอก่อนพอก่อนอืม
พอแล้วก่อนนะ
เนาะเอาอีเนาะ
พอก่อน
พอก่อน
อืมอืม
อืมอร่อยมากชอบชอบ
อืมอันนี้ก็โลก็โล
ก็บอกไม่ชอบ
อืม
ชอบนี่
อืมอืมอันไอ้นี่ก็ใส่อะก็โล
อร่อย
อันนั้นก็ใส่
ไม่
อืม
ไม่ยันตี
มียันตีนะ
อืมไม่ยันตีอันเรื่อยๆๆ
พริกพริกมายันตี
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวได้หมูเนาะพี่นะนิดหน่อย กินผมกินจะหมดแล้วไก่อะ
ผมไม่ชอบกิน ผมจะเอาไก่มาคลุกกับพริกมะขามไม่เฉย ผมว่ามันอ่อนเปรี้ยว
ของผมเหมา
ลองเลย ผมชอบพริกมะขามมาก อร่อย
เฮ้ยผมสั่งกับพี่มะขามพี่มาโทษที
กินดิมีอีกตั้งเยอะ พริกมะขามคลุกข้าวเนี่ยผมโคตรชอบเลย
อ่าน้ำเนียงผม
ไม่เอา
ไปกินอ่ะ
ไม่กินเดี๋ยวผมจะหาน้ำน้ำ
อ่ะ
อืมอืม
เอาหนึ่ง
อ่าที่ที่
อืม
คุณชอบทีผมหาน้ำดื่มก่อน
อืม น้ำหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่นะ
อ่ะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็น ผมทำให้ผมนึกถึงตอนครั้งแรกเลยที่เจอมิสเตอร์ฮอสเซียที่ เวียงจันทร์แล้วก็กินข้าวด้วยกันครั้งแรก นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นครั้งที่สองที่กินข้าวแล้วก็ตั้งกล้องด้วยกันสองคน This is my second time eating with Mister Hosea but not in เวียงจันทร์ We are here at Hsipaw Myanmar.
มาเที่ยวที่นี่อ่ะเหมือนกับเมืองไทยเมืองหนึ่งเลย อ่าขอบใจขอบใจ
อ่า
ขอบใจขอบใจ
แต่หมูหมูไม่ work นะพี่นะ
หมูไม่ work ผม ประมาณการผิดไปหน่อย
ผมเชื่อเชื่อพี่เนี่ย แต่ผมกินมันก็อร่อยดีนะ
กินเฉพาะหมู หมูแข็งๆอะหมูหมูหมูมันอะ
หมูมันไม่อร่อยเหรอ
อืม
没有，你我木那边了。
วางแขนเสื้อไหมนะ
หมูไม่ work ครับแต่กับพริก work ก็เอาน้ำพริกอะมาคลุกข้าวแล้วก็ใส่หมู หมูที่เป็นหมูเนื้อแดงนี่โอเคอยู่นะจะได้อยู่